สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสซึ่งตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน 2568 พณท่านมาเซลู รือเบลู ดือโซซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกสประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้ารุ่งเรือง ตลอดหลายศตวรรษของความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ความผูกพันฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับโปรตุเกสได้เจริญงอกงามด้วยค่านิยมความมุ่งมั่นตั้งใจและความเข้าใจที่มีร่วมกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยสายสัมพันธ์อันดีดังกล่าวประเทศของเราทั้งสองจะยังคงสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนและยกระดับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันในทุกด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดน่าน ช่วงเช้าวันนี้คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำโดยพลอากาศเอกสมคิดสุขบางตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณเรือนจำจังหวัดน่านอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 15 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม 1,203 คน ในเรือนจำนี้มีสถานพยาบาลดำเนินงานด้านสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขัง มีพยาบาลวิชาชีพ 3 คน นักจิตวิทยา 1 คน อาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.จำนวน 68 คน โรงพยาบาลน่านเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย เข้าไปตรวจคัดกรองวัณโรค ตรวจหาเชื้อ HIV ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซี หากพบผู้ต้องขังป่วยจะรักษาทันที มีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และป้องกันโรคหัดเยอรมัน สำหรับผู้ต้องขังหญิงมีการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูก และตรวจรักษาโรคทั่วไปสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ด้านทันตกรรมเดือนละ 1 ครั้ง ด้านสุขภาพจิตพบผู้ต้องขังที่มีปัญหาป่วยจิตเวชจำนวน 75 คน มีคลินิกคลายเครียด Mental Health Service ให้คำปรึกษาคัดกรองเบื้องต้นโดยนักจิตวิทยา และจัดกิจกรรมกลุ่มบำบัด อีกทั้งติดตามผู้ต้องขังพ้นโทษที่มีปัญหาสุขภาพจิตด้วย ด้านการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังติดยาเสพติด มีบ้านชีวิตใหม่ เป็นสถานบำบัดฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติด มีการประเมินผู้ต้องขังเพื่อรับการบำบัดรักษา มีกิจกรรมพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ด้วยอาชีวบำบัดและศาสนบำบัด มีการขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำกับโรงพยาบาลแม่ข่าย คิดเป็นร้อยละ 98.9 มีการขึ้นทะเบียนคนพิการ ทะเบียนผู้สูงอายุ ทะเบียนลูกผู้ต้องขัง นอกจากนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จัดทำบัตรประชาชนให้กับผู้ต้องขังที่ไม่มีบัตรประชาชนจำนวน 192 คน ทั้งยังมีการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค และฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัย อาทิผู้ต้องขังแม่และเด็ก มีการจัดห้องแม่และเด็ก ปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์จำนวน 1 คน และมีผู้ต้องขังหญิงป่วยติดเตียง 1 คน ช่วงบ่ายทางคณะเดินทางไปยังโรงพยาบาลน่าน เป็นโรงพยาบาลทั่วไปประจำจังหวัดน่าน สังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีขนาด 557 เตียง มีแพทย์พยาบาลและบุคลากรประมาณ 2,000 คน เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำจังหวัดน่าน ในการรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ มีบริการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษา ผู้ต้องขังไม่ต้องเดินทางไปรักษาในโรงพยาบาล สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์และแพทย์เฉพาะทางได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาทันท่วงที และมีห้องสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกออกจากผู้ป่วยทั่วไป เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย ปัจจุบันไม่ต้องมีผู้ต้องขังป่วยรักษา โอกาสนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ อีกสักครู่กลับไปที่คุณมนวิสาและคุณเจษฎา ช่วงนี้ดิฉันออนศินีอมรโมลี สวัสดีค่ะ